อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะ นักเรียนชั้นป.1 นะคะ ก็จะมาเจอกับคุณครูในวิชาท่องจำอัลกุรอานนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะทบทวนทุกซูเราะห์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ซูเราะตุลฟาติฮะห์ ซูเราะตุนนัส และซูเราะตุลฟาลักนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาขึ้นซูเราะห์ใหม่นะคะ จะเป็นซูเราะห์อะไรนั้น เดี๋ยวนักเรียนรอติดตามดูในคลิปนะคะ คุณครูขอทบทวนกฎในการเรียนวิชาท่องจำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิชาท่องจำอันดับแรกเลย คุณครูอยากให้นักเรียนมีน้ำละหมาดนะคะ เพื่อการท่องจำของเราจะได้มีบารอกะห์ค่ะ แล้วก็อยากให้นักเรียนใช้อวัยวะ3อย่างร่วมกัน ตาดู หูฟัง และปากอ่านนะคะ ตาให้นักเรียนดูสไลด์ดูบนหน้าจอนะคะ ในแต่ละอายะที่คุณครูขึ้นบนหน้าจอ หูคุณครูอยากให้นักเรียนฟังการออกเสียงที่คุณครูออกนะคะ แล้วก็ใช้ปากอ่านตามนะคะ ฝึกออกเสียงตามที่คุณครูอ่านไปนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเก่งสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนซูเราะตุลฟาติฮะห์กันนะคะ ซูเราะตุลฟาติฮะห์ มักกียะห์ มี7 อายะห์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนซูเราะตุนนาสกันนะคะ ซูเราะตุนนาส มักกียะห์มี 6 อายะห์
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
และซูเราะห์สุดท้ายที่เราจะมาทบทวนกันในวันนี้นะคะ คือซูเราะตุลฟะลักค่ะ เรามาอ่านชื่อซูเราะห์พร้อมกันนะคะ ซูเราะตุลฟะลัก มักกียะห์มี 5 อายะห์
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
และวันนี้นะคะซูเราะห์ที่เราจะมาเรียนนะคะชื่อว่าซูเราะตุ้ลอิคลาศ นะคะเดี๋ยวนักเรียนมาอ่านชื่อซูเราะห์ตามคุณครูนะคะ ซูเราะตุ้ลอิคลาศมักกียะห์มี4อายะห์ อีกครั้งนะคะ ซูเราะตุ้ลอิคลาศ มักกียะห์มี4อายะห์ ครั้งสุดท้ายค่ะ ซูเราะตุ้ลอิคลาศมักกียะห์มี4อายะห์
ในอายะแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อักษรอันตรายก็คือตัวกอฟนะคะ แล้วก็ตัวฮาที่คุณครูขีดเส้นสี่เหลี่ยมไว้นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ คือตัวดานตัวสุดท้ายนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านให้มีเสียงสะท้อนออกมานะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูทีละท่อนนะคะ กุล กุล ฮุวัลลอฮุ ฮุวัลลอฮุ กุลฮุวัลลอฮุ กุลฮุวัลลอฮุ อาฮัด อาฮัด กุลฮุวัลลอฮุอาฮัด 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 เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในอายะที่2นะคะ ในอายะที่2นะคะ อักษรอันตรายก็คือตัวซอดนะคะ ซอดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งที่นะคะ คือตัวดานตัวสุดท้ายเหมือนเดิมเลย ที่จะต้องอ่านให้มีเสียงสะท้อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาฝึกอ่านตามคุณครูทีละท่อนนะคะ อัลลอฮุส อัลลอฮุส ซอมัด ซอมัด อัลลอฮุสซอมัด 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 เราก็ได้ฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะ2อายะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนตั้งแต่ชื่อซูเราะห์ใหม่นะคะเดี๋ยวนักเรียนอ่านทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ซูเราะตุ้ล อิคลาศ มักกียะห์มี4อายะห์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ศอดะกัลลอฮุลอะซีมสำหรับการบ้านในคาบนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ กลับไปฝึกอ่านนะคะ ชื่อซูเราะตุล อิคลาส แล้วก็อายะที่ 1 อายะที่ 2 นะคะ ฝึกอ่านออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ พยายามฟังคลิปของคุณครูแล้วก็ฝึกอ่านตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยว คาบหน้านะคะคุณครูจะมาเพิ่มอีก 2 อายะนะคะ ส่วนสำหรับคาบนี้นะคะคุณครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ